นะครับก็อยู่ในเกม Genshin Impact กันเนี่ยนะครับ มาต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยนะครับ ไป เดี๋ยวก็ไปสุ่มGanyuกันนะครับ Ganyuน่าต้องไปสุ่มที่ไหนดีอ่ะ Ganyu เจแชมเบอร์ มา มาตรงนี้ เดี๋ยวตัวที่จะมาใช้สุ่มGanyu เดี๋ยวดูนะ เรามีตัวอะไรบ้างอะ โรลี่เอาออกโมนาออก ซูโคส ตัวที่จะสุ่มGanyuได้ ตัวอะไรดี เจ๊หนิงอะ ไป
わかったわ。
ไม่ใช่เจ๊หนิงเรียกเคอร์นะ ไม่เอาเคอร์นะ มา ปึ๊บ เมื่อกี้ก็มีสะสมอยู่8นะครับ โดนัทนี่ <laughs> น่าจะไม่พอเปิดอาวุธนะครับเหลืออยู่นี่ก็น่าได้1ทองครับ แต่1ทองนี่จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับเพราะไม่มีการันตีครับ ไป เมื่อกี้8ใช่ไหม18ม่วง ปึ๊บ <laughs> ตัวอะไรจะมาเนี่ย ไม่เอานายน้อย นายน้อย46ไปแล้ว28ยังไม่ออกเลยเมื่อกี้โคโคมิก็ลึกไปแล้วนะ Ganyuขอตื้นๆบ้างไม่ได้เหรอ ไป ปึ๊บ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ กำลังจะพูดเลยว่าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่นายน้อยมาทันทีเลย นายน้อยซีที่10แล้ว ไป38ยังไม่ออก ไป ปึ๊บ นายน้อยนี่มาจังเลย นายน้อยสีที่ลานแล้วไป 48นับถูกเหรอ48หรือ58น่าจะ48นะครับถ้านับไม่ผิด ผมเป็นคนความจำสั้นครับ ทำไมออกมาจังเลยเนี่ย <laughs> น้อยๆเนี่ย ออกมาเยอะจัง เปลี่ยนชื่อเกมดีกว่าครับ Sing Shield Impact ไป ยังไม่ออก โอ้โหวันนี้ลึก ไอ้นี่ก็ออกมาจังเลย ออกมาทำไม ซีที่3,800,000นะครับ เริ่มหลอนน้อยๆนะ ได้สู้โค้ดหน่อยก่อน68ยังไม่ออก ไป เกลือ ยุนจิน มาจากไหนเนี่ย หลุดเลทด้วยยุนจิน ไม่มีหน้าตู้ด้วย78ทองเหอะขอร้อง78ยังไม่ทอง จะบ้าตาย ทำไมวันนี้มันหนักหนาสาหัสเลยเนี่ยดวงตกเหรอ ร้อนกว่าลึกก็ไอ้นี่แหละ ร้อน88นะ เออทองเหอะ จะบ้าตาย จะบ้าตายจะบ้าตาย โอ้โห แล้วออกมาแบบไม่ให้ลุ้นเลย เดี๋ยวอยู่18เดี๋ยวแลกเพิ่มได้เท่าไหร่อะ โอเค30 โลสุดท้ายเดี๋ยว มา เปลี่ยนที่ ที่นี่ไม่ดีอะ ไปที่ไหนดีบ้านเจ้าวังวน เอ้ยกดผิด เดี๋ยว เปลี่ยนตัวเรียกไว้เจ๊หนิงเรียกอะไรมาก็ไม่รู้เดี๋ยวเจ้าวังวน ตรงนี้ เปลี่ยนเป็นตัวอะไรดีนะ ปึ๊บ เฮ้ย รุนแรงสองรอบในวันเดียว รู้สึกแบบ ปึ๊บ มา ตรงนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวด้วย เอาจีนเหรอ เดี๋ยวฉันเหรอ
承知した。
ฮะ ขอกันอยู่นะ ไป ปึ๊บ เมื่อกี้จีนเท่าไหร่วะ จำไม่ได้ว่าจีนออกเท่าไหร่ อันนี้น่าจะ19ไม่ก็18นะฮะ ไป กดอย่างไม่มีความหวังอะไรเท่าไหร่ ไอ้นี่ก็ยังจะตามมาซ้ำเติมอีกอะ ซ้ำเติมกูจ้างนายน้อย เดี๋ยวถ้าไม่ได้การอยู่เดี๋ยวจะนายน้อยไปโดดเขาตาย ไป20ไปไป ไป โดริ โดริ มา10 โลท้ายออกเถอะ อาย เกลือจริงๆไอ้นี่ก็มาจังเลย โอเค สุดท้ายแล้ว มา ไป กดอย่างแบบ รู้สึกไม่เหลืออะไร เอ้ยหลุดเลทก็ลึก ไม่ได้หลุดตื้นๆนะ หลุดโคตรลึกเลย ไป อ่ะ หมด
我が義侠心。
ไป เอาไปโดนเขา ทำตามที่พูดเมื่อกี้ ไม่ต้องมายุ่งกูจะโดดเขา ไป
しまった。
ปึ๊บ เอาละครับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจก็ด้วยนะครับสวัสดีครับ